สำหรับคำแนะนำสุดท้ายก็คือว่า อย่าลืมนะครับต้องมีแดด อันที่สองก็คือว่าสักอาทิตย์สองอาทิตย์ใบพวกนี้ก็จะเริ่มโทรมแล้วก็ใบใหม่ของเขาก็จะงอกขึ้นมา เราก็เด็ดใบเก่าทิ้งได้ทยอยเด็ดไปนะครับแล้วก็สักสักเดือนหนึ่งก็เริ่มใส่ปุ๋ยที่เป็นเม็ดสำหรับปลูกบัวโดยเฉพาะ ซึ่งซึ่งไม่ใช่คนละอย่างกับปุ๋ยตอนแรกนะครับ ใส่ให้ห่างจากโคนนะครับ การดูแลรักษานี่ก็สักพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะมีตะไคร่น้ำขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ ตะไคร่นี้ก็มาจาก เดียนดินเองแล้วก็ติดบัวมาด้วย เราต้องคอยเอาออกครับเพราะว่ามันจะแย่งอาหารบัวแล้วก็ไปพันใบบัวพันยอด แล้วก็พวก หอยต่างๆเล็กๆมันก็จะขึ้นมาด้วยก็ต้องขยันหยิบออก ครับก็ก็เป็นเรื่องจุกจิกแต่ว่ามันก็ให้ความสุข แล้วก็สายพันธุ์ที่เราเลือกเนี่ยเขาจะให้ดอกทั้งปี บัวจะให้ดอกทั้งปีนะครับจะมีหยุดบ้างบางสายพันธุ์ หยุดบ้างช่วงหน้าหนาวถ้าอากาศไม่หนาวจัดเกิน อย่างภาคใต้เนี่ยน่าจะให้ให้ดอกได้ทั้งปี แต่ถ้าเป็นแถวภาคเหนือหรือที่สูงอาจจะมีการพักตัวในช่วง ช่วงหน้าหนาวบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา มีอะไรก็สอบถามมาครับยินดีให้คำแนะนำครับจะเห็นว่าไม่ยากเลยไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ